รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลยมีลูกน้องอยู่ข้างหลังเป็นแผงเลยบางคนก็เรียกว่าเป็น backup บางคนก็เรียกว่าวอลเปเปอร์บางคนก็เรียกว่าไอ้สสพวกนั้นว่าพวกหิวแสง พอรู้ว่าจะเป็นไวรัลทางโซเชียลเนี่ย พอชาดาพูดปุ๊บมายืนเรียงกันไปตับเลย นะพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยมายืนกันสลอนเลยครับ นะมายืนกันเป็นวอลเปเปอร์เลย
นะครับอันนี้เจ้าพ่ออุทัยธานี
ชาดาก็ต้องฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนฟังเสียง นะรังสิมันต์โรม นะครับเขาเป็นสสฝ่ายค้านตรวจสอบเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณชาดาในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าไปอยู่เบื้องหลัง ขบวนการที่ เขาเรียกอะไร กลุ่มรักเจ้ารักสถาบันรักแผ่นดินอะไรก็ว่าไป นะหรือไม่เพราะมีการถ่ายภาพถ่ายอะไรก็ฝากพี่ชาดาก็อย่าไปโกรธครับ ไม่ต้องไปใช้สไตล์โผงผางอะไรต่างคนเลยมองว่าพี่ชาดาเป็นนักเลงหรืออะไรต่างความจริงแกก็บุคลิกนักเลงนะ คนที่เป็นคนใจนักเลงบุคลิกนักเลงก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาพี่ชาดาพูดในสภาเนี่ยคนก็มองเหมือนว่าเฮ้ยเป็นนักเลงหรือเปล่าเป็นเจ้าพ่อหรือเปล่าแม้กระทั่ง ประธานสภายังสงสัยเลย นะว่าคุณชาดาเป็นนักเลงหรือเป็นเจ้าพ่อหรือเปล่า นะ ดูจากพฤติกรรมแล้ว เป็นคนเสียงดังเวลาอภิปรายก็ชอบตะโกนชี้นิ้วชี้อะไรต่างๆและก็ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะโผงผางรุนแรง นะครับ คืออยากจะกราบเรียนนะครับเรื่องบุคลิกภาพของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ผิดนะอย่างชาดาเนี่ยโผงผางเนี่ยคนชอบก็มีคนเกลียดก็มี แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนชอบกับคนเกลียดอันไหนจะมากกว่ากันก็แล้วแต่นะครับว่ากันไป เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากไปถึงพี่ชาดาแกก็อาวุโสและรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมีหน้าที่ ดูแลทุกสุขของราษฎร นะครับ มีหน้าที่ทำให้บ้านเมืองสงบ ตอนนี้ก็ถูกกล่าวหา ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ไปอยู่เบื้องหลัง ของผู้ที่รัก สถาบัน หรือเปล่า นะครับเพราะไปถ่ายรูปคู่ร่วมคู่กันอันนี้สิ่งที่พี่ชาดาก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากลุ่มรักสถาบันกับกลุ่มทะลุวังเนี่ย เขาไปทะเลาะกันที่สยาม นะครับไปทะเลาะกันที่สยามเพราะฉะนั้นพี่ชาดาก็ต้องระมัดระวังจริงไหมครับพี่น้องครับเพราะพี่ชาดาเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่รักษาความสงบ นะ ต้องระมัดระวัง อย่าทำให้ฝ่ายค้าน หรือพี่น้องประชาชนที่เห็นต่าง จากกลุ่มรักเจ้ารักแผ่นดินเนี่ยเขามีความไปคิดไปเองอ่ะคิดไปเองว่าพี่ชาดาไปถ่ายรูปกับคนเหล่านั้นแล้วไปเป็นลูกพี่เขาหรือเปล่า นะไปเป็นหัวหน้าของพวกที่จะมาทะเลาะกับทะลุวังหรือเปล่า มีทะลุวังรักแผ่นดินรักเจ้ารักแผ่นดินอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเพราะฉะนั้นพี่ชาดาก็ต้องวางตัวเป็นกลาง นะครับการจะไปถ่ายรูปอะไรกับใครพี่ต้องระวังเพราะฉะนั้นถึงแม้พี่จะปฏิเสธว่าพี่ไม่เกี่ยวข้อง แต่มันก็มีคน เอาชื่อพี่ชาดาเนี่ยไปโยงไปอะไรต่างๆว่าเฮ้ยพี่ชาดารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ปราบมาเฟียแต่กลับไปอยู่เบื้องหลัง กลุ่ม นะรักเจ้ารักแผ่นดินที่มาทะเลาะวิวาทกับกลุ่มทะลุวังหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์พี่ชาดาอย่าโกรธ ไม่ต้องไปโกรธคุณโรมนะครับ เขาเป็นสสฝ่ายค้าน นะแล้วก็เป็นสสที่มีความเห็นทางการเมืองตรงกันข้ามกับพี่ด้วยพี่ก็ต้องใจเย็นๆไม่ต้องไปโอ้ ตะโกนนะครับกลัวจะเส้นเลือดในสมองแตกตายซะก่อน แล้วก็เวลาพูดในสภาเนี่ยตอนนี้เราไปดูใน TikTok เนี่ย คนก็เอามาแซวพี่ชาดากันเยอะเลย เอ๊ะพี่เวลาพี่พูดในสภาเนี่ย นะเหมือนดูหนังเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยมีลูกน้องอยู่ข้างหลังเป็นแผงเลยบางคนก็เรียกว่าเป็น backup บางคนก็เรียกว่าวอลเปเปอร์บางคนก็เรียกว่าไอ้สสพวกนั้นว่าพวกหิวแสง พอรู้ว่าจะเป็นไวรัลทางโซเชียลเนี่ย พอชาดาพูดปุ๊บมายืนเรียงกันไปตับเลย นะพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยมายืนกันสลอนเลยครับ นะมายืนกันเป็นวอลเปเปอร์เลย รู้เลยว่าถ้าพูดแบบนี้แหละ นักข่าวจะต้องเอาไปนำเสนอข่าวก็ไปยืนเสนอหน้ากันข้างหลังเต็ม บางคนก็บอกหิวแสงบางคนก็บอกอยากดังบางคนก็บอกว่า ทำตัวเหมือนกับเป็นลูกน้อง เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หรือเปล่าเหมือนหนังฮ่องกง นะใครดูไหมเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยมีคนมาอยู่ข้างหลังเนี่ย backup พี่ชาดาตอนนี้พอเห็นมีคนมาข้างหลังตั้ง10 คนเนี่ยสสเพื่อไทยสสภูมิใจไทยเต็มไปหมด แกก็ยิ่งขึ้นใหญ่แล้วคราวนี้แกยิ่งนะ ตำหนิประธานสภา ว่าไม่เป็นกลาง นะบกพร่องต่อหน้าที่ นะปล่อยให้เอารูปของคุณชาดา นะ มาเปิดในสภาได้ไงจนทำให้คนเข้าใจผิดอะไรต่างว่ากันไปนะฮะ ครอบครองปรปักษ์บ้านอากูในฐานะทนายเดชาเป็นทนายความของอากูก็อยากจะรายงานความคืบหน้า เมื่อวานนี้ ตำรวจโคกคามนำตัว คณะผู้บุกรุก5 คนไปส่งอัยการเพื่อเตรียมฟ้องศาลนะครับเมื่อวานนี้5 คนครับ5 คนเนี่ยบอกว่าเป็นคน บริสุทธิ์ เป็นคนสุจริตเป็นคนดี การที่บุกรุกบ้านของอากู นะเป็นการกระทำโดยสุจริตมีกฎหมายให้ทำได้ นะครับแล้วก็เป็นสิทธิตามกฎหมายไปถามทนายมาแล้วทนายบอกสามารถเข้าไปงัดบ้านได้ แล้วเข้าไปอยู่ในบ้านได้ ดังนั้นไม่ยอมออกจากบ้านจะสู้คดีถึงที่สุดเมื่อวานนี้บอกว่าตัวเองเป็นคนดี นะตัวเองเป็นคนดีมีศีลธรรมแต่ปรากฏเดินทางไปศาลนะครับ ปิดบังใบหน้า ปิดปากปิด ตาเอาผ้าคลุมหัวหมดเลยผมไม่เข้าใจนะครับในเมื่อคุณเป็นคนดีนะครับเข้ามาแย่งการครอบครองบ้านของอากูเนี่ยทำไมคุณต้องปิดบังใบหน้า บางคนเอาอะไรคลุมหัวคลุมอะไรหมดเลยใส่แว่นตาดำเราจะปิดบังใบหน้าทำไมในเมื่อเราเป็นคนดีครับ เข้าไปบุกรุกบ้านอากูเนี่ยเราเป็นคนดีแล้วจะปิดบังใบหน้าทำไม ถ้าเราเป็นคนดีเนี่ย คนดีมันต้องไปปิดบังใบหน้าทำไมล่ะ นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับ ในเมื่อเราเป็นคนดีไม่ต้องไปปิดบังใบหน้าหรอกครับ นะ ไม่ต้องปิดบังใบหน้า คนดีจะไปกลัวอะไรนะครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้ คนดีนะครับ ผู้ต้องหา5คนที่บุกรุกบ้านอากูคนดีทั้งนั้นครับ บอกเราเป็นคนดีมีศีลธรรมเราไม่ชอบแย่งอะไรของคนอื่นหรอก นะเราต้องการพิสูจน์ความจริงว่าเราเป็นคนดี ถ้าเราชนะคดีเสร็จเราจะคืนบ้านให้เขาจุกรูพี่น้องเชื่อไหม ชนะคดีแล้วจะคืนบ้านให้เขาคนดีแต่ปิดบังใบหน้า มองไปเห็นหน้าเห็นตาไม่ยอมให้สัมภาษณ์เดินหนีวิ่งขึ้นอัยการเสร็จแล้วก็ขึ้นรถหนีเลยทนายไม่มีใครพูดเลยเราเป็นคนดีเราจะปิดบังตัวตนทำไมล่ะครับจริงไหมครับพี่น้องครับพี่น้องคิดอย่างไรครับ การที่เราจะไปยึดบ้านยึดช่องคนอื่นเขาเนี่ยเข้าไปงัดเอาไปตัดกุญแจแล้วก็บุกเข้าไปในบ้านเขาแล้วก็ไปยึดบ้านเขาเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่สุจริต การครอบครองปรปักษ์สามารถทำได้แต่ต้องเริ่มต้นด้วยการกระทำโดยสุจริต ไม่ใช่คุณเห็นที่ดินว่างเปล่าเขา นะเขามีล้อมรั้ว ติดป้ายไว้เป็นเจ้าของที่ดินแล้วคุณก็ตัดลวดหนามเข้าไปแล้วบุกไปยึดบ้านยึดที่ดินเขาทำได้ไม่ได้ครับ คำพิพากษาฎีกาเยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้สำนักงานศาลยุติธรรมเขาก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องครอบครองปรปักษ์ ศาลยุติธรรมก็ให้ความรู้ดีมากนะครับว่าการครอบครองปรปักษ์ไม่ว่าคุณจะครอบครองครบ10 ปีนะหรือเกิน10 ปีนะ คุณจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการกระทำที่ไม่สุจริต จำไว้เลยนะ การครอบครองปรปักษ์ต้องเริ่มต้นจากการกระทำโดยสุจริต ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 5 บุคคลจะใช้สิทธิ์บุคคลจะกระทำการต้องกระทำการโดยสุจริตกรณีบ้านอากูเขาใส่กุญแจล็อกบ้านไว้ ป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกบุกรุกเข้ามาในบ้านเขาแต่พวกคณะบุกรุกไปตัดกุญแจเขา ตัดกุญแจก็ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เอากุญแจเข้าไปก็กลายเป็นลักทรัพย์หลังจากนั้นก็บุกรุกเข้าไปแล้วไปยึดบ้านเขา การเริ่มต้นด้วยวิธีการที่ไม่สุจริต คุณไปดูนะครับ สำนักข่าวท็อปนิวส์เข้ามาเนี่ยเป็นบทความจาก ศาลยุติธรรมข้อสุดท้ายเนี่ยนะ การมาศาลต้องมาศาลด้วยมือสะอาด ไม่ใช่มาศาลด้วยมือสกปรกต้องเริ่มต้นจากการกระทำโดยสุจริตไม่ใช่เริ่มต้นจากการตัดกุญแจบ้านเขา การที่เขาคล้องกุญแจไว้ที่บ้านอากูมันนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลย เขาหวงแหนแล้ว นะล็อกกุญแจบ้านไว้แต่พวกคุณกลับ เข้าไปตัดกุญแจเขา นี่แหละครับ นะครับเนี่ยผมดูมาจากช่องท็อปนิวเนี่ยครับนะเขาไปเอาบทความมาจากศาลยุติธรรมผมก็ไปดูคลิปใน YouTube ดีนะ เนี่ยท็อปนิวเขาเอามาเนี่ยดีเลยครับ นะครับดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะแม้กระทั่งบทความใน ของศาลยุติธรรมเนี่ยยังบอกนะครับ การครอบครองปรปักษ์ทำได้ครับแต่ต้องเริ่มต้นด้วยการกระทำที่สุจริต ไม่ใช่เริ่มต้นจากการลักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์ฉ้อโกงหรือกระทำการอะไรที่มันไม่สุจริตเท่ากับเริ่มต้นมาศาล แบบมือสกปรกผมเคยทำคดีที่8 ริ้วนะ ไปขายที่ดินสปก.นะทั้งคนขายทั้งคนซื้อรู้อยู่แล้วสปก.มันซื้อขายไม่ได้ ก็รับเงินรับทองเข้ามาพอรับเงินรับทองเข้ามาเสร็จไม่ยอมไปโอนให้เขา นะพอไม่ยอมไม่โอนให้เขาเสร็จปั๊บไปฟ้องศาล ฟ้องศาลแปดริ้วครับบ้านผมเนี่ย ศาลยกฟ้องครับศาลบอกอะไร นะการกระทำของคุณเนี่ยเป็นการกระทำมาศาลแบบมือสกปรกเพราะอะไรคุณเนี่ยไปขายที่ดินสปก.ให้กับจำเลย และคุณก็รู้อยู่ว่าที่ดินสปก.เนี่ย มันซื้อขายไม่ได้ พอคุณรับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาคุณก็เบี้ยวครับแล้วคุณก็ไม่โอนให้เขา นะครับแล้วคุณก็ไปฟ้องขับไล่เขาออกไปเพราะคุณจะเอาไปขายคนอื่นต่อพฤติกรรม